Present Perfect Continuous by Arm Number six and Cherry twenty-one.
What is it? Present perfect Continuous เป็น tense ที่ใช้เพื่ออธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และยังคงเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบัน โดยมีรูปแบบประโยคดังนี้ Subject บวก have has บวก been บวกกริยา บวก verb ing ซึ่งสามารถใช้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอดีต หรืออธิบายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดเวลาในอดีต และยังคงเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบัน
ต่อมา Why do we have to use it? ทำไมเราถึงต้องใช้มัน หนึ่ง เพื่ออธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตและยังคงเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบัน เช่น I have been living in Thailand for three years. ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยมาสามปีแล้ว และ สอง เพื่ออธิบายระยะเวลาการกระทำที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีต และยังคงดำเนินการอยู่ถึงปัจจุบัน เช่น I have been waiting for the bus for twenty minutes. ฉันรอรถเมล์มาเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีแล้ว
Present perfect Continuous Tense ในรูปแบบประโยคต่างๆ
ได้แก่ Affirmative sentence ประโยคบอกเล่า โครงสร้างประโยคก็คือ subject บวก have has บวก been บวกกริยา บวก ing บวก additional information เช่น I have been studying English for two hours. ต่อมา negative sentence ประโยคปฏิเสธ โครงสร้างประโยคก็คือ have has บวก subject บวก not been บวกกริยา บวก ing บวก additional information ตัวอย่างเช่น I have been studying English for two hours. ฉันได้เรียนภาษาอังกฤษมาเป็นเวลาสองชั่วโมงแล้ว และสุดท้ายนะครับ interrogative sentence ประโยคคำถาม โครงสร้างประโยคก็คือ have has บวก subject บวก been บวกกริยา บวก ing บวก additional information ตัวอย่างเช่น I have been studying English for two hours. ฉันได้เรียนภาษาอังกฤษมาเป็นเวลาสองชั่วโมงแล้ว Thank you everyone for listening and watching our presentation.